นี้ค่ะที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมหนึ่งในซีรีส์นี้ค่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกของ True ID ที่ร่วมงานกับทาง Bear Cave นะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันคือจริงๆที่ทาง True ID เรื่องนี้มาเนี่ยก็คือด้วยมันเป็นพล็อตเรื่องที่ใหม่ เราก็คือพูดถึงเรื่องความรักแหละ แต่เป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่งเป็นความรักระหว่างแฟนคลับกับไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเนื้อเรื่องใหม่แล้วเราก็มีนักแสดงแบบวัยรุ่นทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ น่าติดตามชมนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับแบร์เคฟนะคะทำไมถึงทำแบบว่าแนวซีรีส์ใหม่ๆแนวใหม่แบบนี้คะวัยรุ่นวัยรุ่นอย่างเงี้ย
โอเคครับก็จริงๆก็เราก็คุยกับทาง True ว่าจริงๆเรามองหาอะไรที่มันโอเคมันอาจจะเป็นสิ่งที่เฮ้ยเราไม่ได้เจอบ่อยไม่ได้ดูบ่อยในท้องตลาดนะครับแล้วก็มองอย่างที่คุณพิงค์บอกเลยว่าเออจริงๆมันมีความรักหลายแบบมากเลยในโลกนี้ แต่ความรักที่เราอาจจะคุ้นเคยกันน่ะก็คือความรักระหว่างเรากับไอดอลนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะเคยสัมผัสแหละแล้วจริงๆเนี่ยมันมาขยายได้ แล้วก็ด้วยพล็อตเรื่องตัวเรื่องเนี่ยจริงๆมันมีความน่าสนใจอยู่ซึ่ง ยังไม่พูดเยอะแล้วกัน เก็บไว้ให้คนอื่นเล่าบ้าง
<laughs> โอเค
นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
สำหรับนักแสดงที่เลือกมาค่ะยังไงบ้างคะเลือกยังไงบ้าง
ปังปุมากเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยเต็มเลยนี่มาเต็มเลยเอา
อ่ะ ทุกคนเลยคือนักแสดงที่เราเลือกมาเนี่ยคือจริงๆแล้วน้องค่อนข้างเข้ากับ character ที่มีอยู่ในเรื่องด้วย แล้วก็จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมี character ที่น่าสนใจหมดเลยค่ะ ใช่ ส่วนน่าจะสนใจยังไงก็อาจจะต้องไปติดตามกันในเรื่องเนาะ
นี่สรุปเราไม่เล่าอะไรเลยเราเก็บไว้
ใช่ <laughs> เราไม่บอกอะไรเลย
เราเก็บไว้
ให้นักแสดง spoil ก็ได้
เราคุมความลับ
เดี๋ยว
ให้นักแสดง
ดีมาก
เราให้น้องๆเล่าถึง้ตัวเองกันดีกว่าว่าเล่นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ได มาค่ะเริ่มจากใครดีคะ spoil ให้พี่นิดนึง
เริ่มจาก พระเอกเราดีไหม
มาค่ะ
โอ้ผมเลยเหรอครับ
โอเค อ่าใช่
spoil สักนิดนึงค่ะ เรื่องนี้ยังไงคะ
ครับขอบคุณครับ
NuNew เราต้องโดนอะไรบ้างคะ
ต้องโดนอะไรบ้างเหรอครับ
NuNew รับบทเป็นอะไรในเรื่อง
อ๋อ ครับก็ <laughs> ครับก็ผมรับบทเป็นขอโทษนะครับรับบทเป็นน้านายครับตัวละครครับตัวละคร character ชื่อน้านายครับก็เป็นไอดอลครับ
เราต้องแอบโดนเขาทำภารกิจด้วยไหมคะอะไรยังไง
ทำภารกิจร่วมกับแฟนคลับครับ
เราต้องโดนอะไรอีกไหมคะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างแบบเราพออ่านบทแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ <laughs> อ่า
อ่านบทแล้วเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ เดี๋ยวพี่เขาช่วยออกค่าปรับลูกมา spoil เลย
ครับก็ เราได้ขนาดนี้
อย่าหันมาหาตัวช่วย
เราได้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 
ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวระหว่างแฟนคลับกับไอดอลครับแฟนคลับก็จะมีนี่ครับตรงนี้เป็นแก๊งนะครับแล้วก็จะมีไอดอลครับจะมี4คนครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแล้วก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการลักพาตัวครับ ลักพาตัวเพื่อไปทำภารกิจบางอย่าง
ในด้านของแบบแฟนคลับอาจจะใกล้ตัวเราแต่มันจะต้องปรับหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะสำหรับเรื่องนี้เราต้องแบบว่าพัฒนาตัวเองยังไงบ้างไหม
ใช่ครับ
การแสดงหรืออะไรบ้าง
อ๋อ ก็ เป็นบท ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับ เป็นเนื้อเรื่องที่แล้วเนื้อเรื่องก็น่าสนใจมากๆด้วยครับต้องทำการบ้านพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่า character ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับผม100%ขนาดนั้นครับแต่ว่ามีส่วนที่คล้ายกันเหมือนกันครับ อืม
แล้วกับการมารับบทเป็นพระเอกเรื่องแรกเลยอะค่ะ NuNew รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ยจริงๆก็ จะเรียก ถ้าเรียกว่าพระเอกก็เขินเหมือนกันครับเพราะว่า <laughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
น้อง NuNew
ค่ะเป็นไงบ้าง character เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็มิวนิกนะคะ เรื่องนี้รับบทเป็นแพตตี้ค่ะ ในเรื่องแพตตี้เนี่ยก็เป็นเด็กที่มีความแบบมั่นใจ มีความทะเยอทะยานแล้วก็ อยู่ในแก๊ง เรียกว่าแก๊งรถตู้ละกันค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปดูในเรื่องว่าทำไมถึงเรียกว่าแก๊งรถตู้นะคะ ก็อยู่กับแก๊งรถตู้ค่ะ เป็นหนึ่งในแฟนคลับเหมือนกันที่เป็นคนริเริ่มภารกิจในครั้งนี้ แล้วก็มีผู้ร่วมทีมที่จะทำให้ภารกิจในครั้งนี้สำเร็จได้ค่ะ
แต่ละคนจะแสบๆทั้งนั้นเลยไหมคะแก๊งรถตู้
โอ้ <laughs> อันนี้ก็
ให้เพื่อนๆแนะนำสิคะ
อ่ะไปค่ะ ไปค่ะ
หนูเล่นเป็นเลมอนเนดนะคะ ในเรื่องก็จะแบบว่า จี๊ดๆนิดนึง อยู่ในแก๊งรถตู้เหมือนกันค่ะ อะไรอีกดี
แค่ชื่อก็แสบแล้ว
เออ หนูเป็นแฟนคลับพี่นานายนะคะแฟนคลับตัวยง รักมาก รักที่สุด
ว่าทาง
ค่ะก็ฝ้ายค่ะรับบทเป็นไอน้ำค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็น ผู้จัดการส่วนตัวของน้านายค่ะ ใช่ค่ะ feel แบบบอดี้การ์ดอะไรอย่างนี้ด้วย
จะแสบๆเหมือนเพื่อนๆเลยไหมคะ
ก็ต้องติดตามในเรื่องค่ะ เป็นเขาเรียกว่า
ความสามารถเยอะ
ความสามารถเยอะมากค่ะคนนี้ตัวจี๊ดตัวจี๊ดมากๆ
character
แล้วก็แปลกใหม่ค่ะสำหรับตัวที่เคยเล่นมา
พี่หยาล่ะคะ อันนี้เป็นยังไงคะบท character เรื่องนี้ เราเป็นหนึ่งในเด็กๆเลยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วค่ะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือ ก็จะมีน้องๆเยอะมากอยู่ในเรื่องนะคะแล้วก็คือเอ๊ะแปลกใจเนาะอย่ามาโผล่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นนี่คือความหลากหลายอย่างหนึ่งค่ะที่จะบอกว่าในความเป็นแฟนคลับของศิลปินมี คนที่รักใคร่ศิลปินในช่วงอายุที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอยากคือหนึ่งในตัวแทนของ คนเหล่านั้นด้วยเช่นกันค่ะก็เป็นหนึ่งใน ทีมแก๊งรถตู้ที่จะอยู่ด้วยกัน มันไม่เคยเจอมาก่อน ทั้งในเรื่องนะคะในเรื่อง ที่เราต้องไปทำภารกิจมันก็ต้องมีความกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติที่เวลาที่เราไม่เคยเจอกันเราเจอกันแต่ในโซเชียลเรารักกันเราเอ็นดูกันเนาะแต่พอมันถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแต่ละปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันในช่วงเวลาในการเดินทางเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต้องไปติดตามชมค่ะว่าในปัญหาของแต่ละคนแล้วก็ทั้งปัญหาส่วนตัวและปัญหาที่กระทบต่อศิลปินเองเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นไปร่วมเดินทางกับเรากันค่ะ
ก็น่าจะได้เห็นความสนุกของ เด็กๆแล้วก็เราด้วย
ใช่ของเด็กๆแล้วก็เจ๊หุยค่ะนี่เป็นเจ๊หุยรับบทเป็นเจ๊หุย
การันตีความฮานะพี่อ่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะ <laughs> แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
พี่อยากจะจี๊ดสุดไหมคะ พี่อยากจะจี๊ดสุดในแก๊งไหมคะ
ก็เรียกว่า สีสันนี่ไม่ขาดตกบกพร่อง <laughs> อันนี้คือยังตกค้างจากเมื่อวานอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ล้างนะคะ เพราะฉะนั้นแค่เล็บก็ยังแสบขนาดนี้นะคะ ก็เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือแบบว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะ
แก๊งไอดอลต่อ
อุ้ยมีแก๊งรถตู้อีกคน
แก๊งรถตู้
ผมได้ไง ครับผมติวเตอร์นะครับก็รับบทเป็นปอปอนะครับก็เป็นหนึ่งในแก๊งรถตู้ครับผมก็จะมาเป็น fanboy ให้กับวง Secret Dream ครับผมก็จะนำเสนอในเรื่องของ fanboy ครับผมก็เป็น character ที่ท้าทายผมมากๆครับ
ได้ลองแบบว่าเล่นแล้วเนาะเป็นไงบ้าง
เล่นแล้วจริงๆก็ช่วงแรกๆก็มีแบบสับสนกับ character นิดหน่อยครับแต่พอผ่านไป4คิวก็เริ่มแบบเข้ากับ character มากขึ้นครับผม
ติวเตอร์นี่คือเหมือนแบบสลับจากชีวิตจริงเลยอะไรเงี้ย
เหมือนสลับเป็นคนละอย่างกันเลยครับผมก็แล้วก็สลับกับ เหมือนคนละขั้วกับบทเดิมที่เคยเล่นมาด้วยครับ
แต่ก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ก็พร้อมครับผม
แก๊งไอดอลต่อ
มา
พี่ก้าวหน้าก่อน
ด้วยกันเลยไหม
ก็เรียง
เราด้วยกันเลยไหม ครับ
ใช่
โอ้ย ครับ
ก่อนเลยฮะ
เอาเริ่มตัว1 2 3สวัสดีครับพวกเรา Secret Dream
ไม่ต้องผมลืมท่า
ครับ เดบิวต์วันนี้มันเดบิวต์ก็พวกเราทั้ง 4 คนก็เป็นสมาชิกของวง Secret Dream นะครับในเรื่องก็ผมรับบทเป็นแอนดี้นะครับเป็น leader ของวงครับ
บอก character ไหม
เอา character จะเป็นพี่ใหญ่ของวงที่จะแบบคอยจัดการคอยดูแลน้องๆครับนี่มีน้องๆทั้ง3คนครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี conflict กับเพื่อนๆในวงด้วยรวมถึงนายด้วยก็อยากให้ไปรอดูนะครับว่า จะ ตีกันยังไง ครับก็ต้องลองดูครับลองดูเพราะว่า เหมือนเรื่องเมื่อวานน่ะที่เราไปถ่ายก็จะมีแบบมีถ่ายภาพเบื้องหลังมาแล้วแฟนๆก็เดากันไปว่าแบบ จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปรอดูกันครับ
ใช่ครับ
ครับผมไตเติ้ลครับก็รับบทในเรื่องรับบทเป็นเจนอยู่ในวงไอดอลเหมือนกันครับก็ character ของตัวเจนเนี่ยจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆฮะแล้วก็ใช้หัวคิดเป็นหลัก สมมติเรามี conflict อะไรสักอย่างเนี่ยเจนจะเป็นมันสมองของกลุ่มในวงครับผมประมาณนี้ครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเค
ตาคุณแล้ว
โอเคครับ สวัสดีครับลอตเต้ครับผมรับบทเป็นซัมเมอร์ฮะซัมเมอร์หน้าร้อนนะฮะแต่ถ้าโดนเธออ้อนเราจะน่ารัก เตรียมมาเมื่อกี้ ใช่ครับผมก็ character ในเรื่องจะเป็นหนุ่ม positive ครับเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากๆอะไรอย่างเงี้ยยิ้มให้กับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเครียดกดดันอะไรเราก็จะยิ้มไว้ก่อนครับผมก็ในเรื่องก็จะสนิทกับ เจน
ครับผม
มากๆนะครับผมก็จะคอยไมค์ร่วงเลยอะไรครับผมต้องเก็บนะครับโอเคครับผม ในเรื่องก็จะสนิทกับเจนมากๆครับแต่ว่าจะคอยตีกันตลอดทั้งเรื่องเลย แล้วก็พวกเรา Secret Dream ก็จะมีภารกิจอะไรบางอย่างที่ช่วยกันทำนะฮะผมก็ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดู
ครับ
ครับผม
ว่าจริงๆเรามีเพลงด้วยใช่ไหมครับ
มีเพลง
มีเพลงแล้วก็เดี๋ยวอยากจะฝากทุกคนไปทำ challenge เพลงของพวกเราด้วย เดี๋ยวจะมีท่าเต้นให้ทุกคนเต้นตามกันด้วยครับ
เดี๋ยวมีท่าให้ทุกคนเต้นแต่เรายังเต้นไม่ได้นะ แต่เดี๋ยว
ขอไปฝึกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสอน
โอเคครับผม
ครับ
ไอดอลเลย
หรือว่าอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่งแหละครับ
แนะนำอีกรอบ
ก็ไอดอลคนสุดท้ายนะครับน้านายครับเป็นน้องเล็กสุดของวงเลยครับ ก็จะมีพี่ๆคอยดูแลแล้วก็คอยกลั่นแกล้งครับ โดยเฉพาะ
กลั่นแกล้งเหรอ
พี่แอนดี้ครับจะกลั่นแกล้งที่สุดเลยครับ ครับก็ ยังไม่ได้พูดถึง character ของน้านายเลยครับน้านายก็เป็นเด็กหนุ่มอายุ 20 นะครับ ก็จะมี character 2 character เหมือนกันครับ character หนึ่งเนี่ยจะเป็นเวลาที่เขาอยู่ต่อหน้าสื่อหรือว่าแฟนคลับนะครับเพราะว่านี่เราเป็นไอดอลใช่ไหมครับส่วนอีก character หนึ่งจะเป็นเวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนหรือว่าพี่ๆในวงครับแล้วก็ หรือเวลาที่อยู่ตัวคนเดียวก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งครับซึ่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นยังไงก็ ต้องรอดูนะครับ
กับพูดอะไรนิดนึงไหมคะสุดท้ายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูปีหน้าใช่ไหมยังไงบ้างฝากนิดนึงค่ะ
ครับผมครับ ครับก็อยากฝากทุกคนมารอรับชมซีรีส์เรื่องนี้ครับผมครับเพราะว่าแบบมันเป็นที่เลือกเรื่องนี้มาทำเพราะรู้สึกว่ามันน่าสนใจในความที่แบบ ด้วยความที่เคยทำงานกับฝั่งไอดอลมาแล้วรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์ระหว่างไอดอลกับแฟนคลับเนี่ยมันมีแง่มุมที่แบบมันน่าสนใจและน่าเล่าแล้วแบบเป็นสิ่งที่แบบคนนอกที่แบบไม่เคยแบบข้องเกี่ยวอย่างเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่รู้เลยว่าแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ แล้วหลักๆก็เป็นแบบเป็นหนังเกี่ยวกับผจญภัยความสัมพันธ์มิตรภาพ แล้วก็แบบการเติบโตของทั้งฝั่งแฟนคลับ แล้วก็ไอดอลครับผมครับก็อยากให้แบบ ทุกคนฝากน้องๆแล้วครับพี่หยาด้วยครับผมครับครับผมครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ